มือโชคมือไม้ทุกผู้ทุกคนรับด้วยแล้วลูกเด้อหางมืออยู่แหละ ไม่เป็นไรค่อยคือค่อยสั่งไป อันนี้FC ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วยนอโทคลำคือคงทักมือ ให้ติ๊บให้จับพร้อมให้ไว้คู่น้ำว่าค่ะพร้อมกับถวายองค์ปู่เพราะกับนางวันนิพา309คือให้แม่ครูให้ยิ้มด้วยมือถูกมือดับมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะเริ่ม
สาธุครับ
อันนี้นางปัญจรสชาติหรือจะทุ่มสร้างบุญกับอีพ่อว่าฉันพอกับนายกู หรือนายเขียนบอกอีนางปัทมาวาไรตี้ร่วมบุญมาขอให้ลูกรักมือถูกมือดับมือถูกมือไม้หึงหึงแล้วก็เลยโก้ทางมันถือนะโก้ โก้เรียกนะโก้ แล้วเรื่องปัทมาวาไรตี้ พ่อลูกมันเคลื่อนไปนะพ่อ ว่าฉันได้ครบนายเขียนบอกนะเรื่อง
ครับปู่
ก็กดให้มันถูกน้อยก็ถือขายได้ได้ปลาทูนะแล้วเอาเงินไปเดินค้าใหญ่อย่างนั้นแล้วลูกเด้อ มึงให้ปลดปลาทูก็ถือว่าได้ขายอยู่แล้วเด้แค่คนนั้นแหละลูกขายเด้แค่ไป ขายเด้แค่ไปมือไป ผู้ใดคือเมา
จ้าปู่
ไม่หยัง เข้าใจไปข้ามเมาเข้าใจ
เหมาปลาทูจ้าปู่
คือเมาเขาบ่ล่ะ
จ้า
เมาครับฝนตกมันขายบ่ออกหรอก เอาจังคือ ให้เรื่องกองกอยไปเมาให้ขายเลยขายเลยเด้ออย่าขายแพงขายถูกๆเพราะว่า มันขายไม่ออกแล้วเราต้องมาขายให้มันถูกนะลูกนะ ถ้าขายแพงคือเก่าเขาก็ว่าเล่แล้วมันบอก
จ้าปู่
ครับปู่
เขาก็ต้องว่าขายอีหลีอีหลออันนี้ขายถูกๆเข้าใจไหมถ้าขายถูกจะมีคนซื้อนะ แล้วก็อีนางกอกอยกับเชื่ออื่นมันขี้ถี่ขนาดไหนมันก็จะเหมาให้เข้าใจนะ มันจะมาเกลียดยิ้มยิ้มแบบขี้ๆเนาะ ขั้นถือกูจะถือเอาเรื่องว่าขั้นว่าถือกูด่างว่าเอามือนี่อ่ะกูแทงว่ามือได้ได้ผมแทงตัว กูจะคือกูจะเอาช่วยลูกดอกขั้นมันถือเนี่ยนะ จะบอกขายเขาทำนะลูกเนาะขายถูกๆเนาะเนาะ ถูกๆเข่งและจักบาทถูกจักว่าเรื่อง
ถึงจักบาทครับปู่
สำหรับคนขี่ๆนะลูกเนาะ
ครับ
ปลาทูวันนี้เอาสัก50 บาทถ้าเรื่อง
50 บาท
50 บาทพ่อมือว่าเรื่อง
พอมีอยู่ครับ
เอาหันมือเก่าค่ะเด้อ
ครับ
ช่วงบ่ายนั่นแหละลูกช่วงบ่ายเอามาชงเลย
ส่งใบที่ปู่
เอาไข่เขาเอามาชงไม่ต้องขายหรอกถือโตนเขาผู้ขายคุณน่ะ
ใบ ใบอ่อนๆหรือใบแก่ๆปู่
ฝนมาตก เดี๋ยวมาเคียงบ่ายอย่างไรเนี่ย ก็ยังว่าบายเรื่องบายมาหลายบายบ่เรื่อง
บาย
หลายใบดิปู
อันนี้แก้หมอแล้วจะพูดเด้
บายบายอีกบ่ไหว
เออเดี๋ยวบอกเอ็มมาหอนยังบอกยังนั่นน่ะจะถอดได้ถอดเนาะถึงแล้วหาคลิปเมาหมด มันอย่างอื่นมึงหมดอยู่เรื่องบาย
เอาหมด
มันว่ามาจังทันเรื่องเมาให้เขาเนี่ย
ครับ
เออเมาเด้อถึงว่าเมื่อกับแกคนละอื้อนั่นก็จะคือชื่อหลาน
จ้าปู
คือแกมูน่ะ หาคลิปเฮ็ดก็ได้คือหาคลิป
เฮ็ดได้จ้ะปู
แกพอน้ำ บอกไปกันก็บ่ถือบอกหนึ่งก็พอ อันนี้ นั่งกราบเพื่อถือไว้ข้าว่าอีพอลูกจะมือโชคไหมเจ้าค่ะถ้าลูกมือถ้าลูกบอกมือลูกก็จะบอกถือเจ้าค่ะ นั่นกับเพื่ออื้อหรือบอกว่าคืออื้อเนี่ย ไม่อยากที่บอกมือเดี๋ยว มือก็ต้องถือก็ลูก ถามว่าจะมือโชคมือ คือไปเลยทุกวันเลยลูกต้องถูกสักครั้ง แต่จะได้ทุนไม่ได้เพราะมารู้นะลูกนะเพราะมันออกทุกวันนะลูก เพราะว่าอยู่ๆแถวว่าคือหกเดือว่าค่ะ ร่างกายเพื่อเขียวว่าคือหกเดือว่ะ เดี๋ยวคุยกันนะเดี๋ยวคุยกันนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อันนี้อื่นนางนักน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเอาให้ลูกถึงเมื่อเฮืองแล้วเด้อเอาลูกทุกถึงเงินว่าเป็นยังหรอก บ่มือกับบ่ตายหรอก มือเฮืองให้ลูกไปเดี๋ยวก็มือไทยกิน ไปคู่เข้มเต็มตู้ ถึงดูเด้อว่าเอามากอดก็คือ ไปคู่เข้ม พอเฮืองถึงหนึ่งน้ำมาคู่เปิดประตูไปคู่เข้มเต็มตู้เย็น
ไว้พออยากได้วันที่ผม
บ้านกับว่างางมาหาของเราอยู่บ้านเราดูกระถูเนาะ
ครับปู
ก็บอกพี่ก้อนกับปูก็รู้ค่ะหัว แต่ว่ากับบังเก็บแค่พักเขาเราก็
ครับปูได้เก็บให้ปู
เก็บเพราะเป็นนางไปเก็บเอาขึ้นถือว่าขึ้นเนาะ ไปคู่เข้มกับลูกกระตูเย็นกระถูเรื่อง ทำไมเงี้ยอื่นกับถึงน้องจ๋อเนาะ อันนี้มันเป็นไปคู่เข้ม มันก็เรียกว่าเป็นอย่างเนาะบอกชื่อเนาะ
ครับปู
ใจก็อยากไหว้เขาว่า ปักพริกก้อนก็ได้หลาลืม
ครับปู
หัวจะงอกันอยู่เรียกว่าลืม
ครับ
เอาผ้าหยาดให้เด้อ
ครับ
ลืม
ครับ
ช่วงนึงมันอาจจะขาดนะลืม
ครับปู
โอ้ก็คือเรื่องถึงปักคู่เข้ม พ่อไปขอบว่าคือเรื่อง เพิ่นจะปักคู่เข้ม
ครับปู
บอกคือกับว่าคือแล้วลูกเนาะเดี๋ยวบอกว่าหาหัว คือเอาไปดาดไฟให้พ่อทั้งบาทเนาะลูกเนาะ
ครับ
กินจำมือจำเกลือเลย เคยกินก้อย คู่มือจะกินปลาทูเข้มมันก็ถือว่าบุญได้หรอวะ
ครับ
เขาต้องมีหน่อยแล้วก็เมือ ทุ่งน้ำไม่คมตั้งแต่พักกระทิ้งกับน้ำขังชั่วเออ
ครับปู
ไม่ได้คือจ้างของเอื้อม
ครับ
เพราะแต่มันคือหนังเราหาจะใช่หนีเขากับพ่อเรา เขาบอกถือถุงพ่อกูจะถือประกัน บอกให้มันมวนนะคือเนาะ
ครับปู
อ้าวก็คือฝากมาทางเข้ามาเกลืออื่นเนาะ
ครับปู่
นางเช้าวินีสุภาพรนางทองทุกนางพริกนางพริกดวกน้ำพริกแดงเนาะ นางมานะ พบกับแม่จารุวรรณแม่หนูม่านอทกองแก้ว บ่มจึงกองแก้วนะ นางเพ็ญชื้นางถึงใจนอทอเฟื่องฟ้านอทอนิตยานอทอวิจิตรานางเช้าทองวัน นาง พระกายมานางพิกุลนางเกวริน ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงๆแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะผู้ใจว่ามือเข่ากึ่งกับมาแล้วลูกเด้อ ไปเด็กกับมือปัญหา อยากกินปลาทูก็ปลาทูเค็ม เดี๋ยวแขกบอกเอ๊ะก็แก่มาอีก เข่งละ50คงจะดีขึ้นเนาะเนาะเพราะว่าบ่เข้มปานไหนเนาะคือเขาเถียงมาขายเลย อันนี้นางกิยาภาวิชาราชพร้อมครอบครัวรวมบุญกับอีพอติ๊กแม่ครู100 บาทบักเสียอีก100 บาท
ครับปู่
ค่าปลาทู คือนั่นคือว่าค่าปลาทู นักร้อนเอาไปซื้อขนม อันนี้แตงโม อันนี้ของบักเสียอีกก็อีนั่นก็ก้อยว่าจะซื้อปลาทู ประหยัดเนาะเนาะ ไปซื้อแล้วลูก ขอให้นางกิยาภาวิชาราช มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกเนาะโอ้เดี๋ยวบุญร้ายเราเนี่ยบอกเชื่ออีกออกช่วย
จ้ะ
ปกติขั้นพอบ่หรือไปบ่งั้นเอาไว้นะ น้ำมันแดงเนาะ
จ้า
โอ้นางสาวกุมาราวงจำปาจังเนี่ย ว่าใจร้ายเกือบก็เรื่อง
ครับ
อันนี้คือว่าได้ทุรู้ว่า คือเจ้าปะทุเข้มบ่ใส่มากกับสีขาด อันนี้ก็คือกู้จักถวยก็เรื่อง
ครับปู
คือต้องไม่ให้ก็เรื่องว่าคือถวยคือข้ามก็ตอนสองตอน
<laughs>
นางกุมาราวงจำปาขอใครว่าองค์ปู่ท่านเนาะเอาให้อื้อนั่งหลับมือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วเด้อหึงๆแล้วก็รวย อยากมากค่าขึ้นมือชิปเก็ตชิปเก็ตเข้าใจว่าอื้อนั่งกุมารา อยากมามือได้ก็มาชิปเก็ตบาทนั่นแหละอ่ะเขาให้เราเด้อเก็บเก็ตนั่นน่ะได้หรือเปล่า ถามว่าเวลาอะไรอีกแล้วยืมงั้นขอยืม อันนี้ของใคร
ของแตงโมจ้ะปู่
แตงโม
จ้าปู่
เมื่อวานมือเหลืองวันนี้มือแดงเนาะ สงสัยเหตุการณ์จะปกติหรือยัง
ยังค่ะปู่
นักแตงโมขอคารวะอีพ่อค่ะ
จ้าปู่
เอาขอโชคขอรับขอโชคขอหมานใหม่นะพ่อนะช่วงบ่ายๆก็ได้ลูกจะเอาเต็มที่เลย เอาช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะปู่
เขาก็เสียบกับคู่มาชงดูดิ
จ้า
น่าจะบอกคือประตูตายแล้วป่ะ
กินได้อยู่ปู่
ถ้ากินบ่ได้ก็ไปหาคือก๋วยเตี๋ยวมากินสักตัว เอาอย่างนี้อ่ะพอหายพึ่งเขียนแล้วไปหายเอื้องจะโม่ไปเพื่อจะกินของงานนาบูบูนะ ก๋วยเตี๋ยวจะไปไม่ได้ชอบนาชอบได้พ่อกินนาบ่บูดปานไหนเนาะ อันนาบูบูกินปลาทูก็ทั้งกินทั้งคืนเนาะ นางบ่มือโคตรเนาะ อันนี้ก็คือเช่าคือจะงอนนะมึงโชคนางก็คือหูปากหูเรา บ่มือไม่ได้หนาบูดแล้วเนาะเอาอีนางแตงโมก็ให้พึ่งเขียนไปเลยคือก๋วยเตี๋ยว9 คลิป9 คลิป
ค่ะสาธุจ้าปู่
เนาะ เอาคือก๋วยเตี๋ยว9 คลิปมาละ ทำมันเดี๋ยวมาครัวกันเนาะ
ของอะไรนะจ๊ะ
อันนี้พวงมาลัยด้วยไปที่เขาพูดอะไรมางามแค่นี้ โอ้เขามาเขียนเอกชัยบ่ ได้น้ำโจ๊ก ก็จะได้พวงมาลัย ข้าน้ำโจ๊กก็เป็นเหตุการณ์เพราะอย่างมันพวงมาลัย เนาะ กับอีนางวิไลวันก่อนพวงมาลัยสวยงามมากเนาะ19 พวงโอ้เยี่ยม
ครับ
เพชรคือเขาเป็นว่าอะไรเยี่ยม
บอกว่าได้
เขาเป็นน้ำโจ๊กเยี่ยม
โอ้ ครับปู่
เยี่ยมว่าต้องเอาน้ำโจ๊กเนาะ
ครับ
เอาน้ำใสเนาะ อ้าวเขาให้มือโคกมือแรกมือโคกมือหมานะบอกเคยกับมือยังก่อนนะ
สาธุสาธุ
ถามว่าบอกเคยได้ค่าน้ำตกแล้วเนาะ
ครับปู
แต่เสียยืมกันไม่ได้เลยพ่อไม่กินน้ำตกก็ได้กินน้ำไฉเนาะ
ครับปู่
กินน้ำไฉเนาะยืมเนาะน้ำไฉมันก็แคบพวกนี้เขาปรุงแคบ
ครับ
เอาอย่างนี้ยืมก็ให้กินน้ำเด้อว่าข้ามก็ให้ก็บอกเคยก็หักก็บอกเคยก็เถอะน้ำตก ยืมก็น้ำไฉใจกินก็ได้ว่ากันยืม
ครับปู่
เอาใจให้ยืมแล้วเรื่องยืม16ไปเอา
สาธุสา
16ยืมไป16ไปเอาให้มันรับมาบอกเสียอีกเลย
ครับปู่
จัดไปเด้อยืมเด้อใจผ่านเด้อ
ครับ ครับ
16ช่วงบ่าย 3นั่นแหละ
ครับ
บ่าย 3จะนาทีแต่เรียกแล้วหัวมันถือออกมาค่ะ แล้วก็มันถือเคลื่อนบ่เคลื่อนแล้วก็มันถือข้างบ่ข้างได้แค่นั้นละ
สาธุสาธุครับปู่
จัดไป เอาให้มันได้อย่าว่าเด้อพอรอมาบอกความบ่าย 3มาจะเรื่องกูจัดแล้วบ่าย 3โอ้กูตายเลยว่าจะว่าเรื่อง
ครับปู่
ไปจัดดวงกันพอเลย
ครับ
น้ำมะพร้าวก็หวานอยู่นะ เอาอย่างนี้เครื่องบ่ายๆเนาะเดี๋ยวเขยปกติจะมาส่งปลาทูนะ
จ้าปู่
เมาให้เขาได้คือละหาคือผ่านคือผ่าน
จ้าปู่
อย่าลืมเบ้อลืมเบ้อ
ครับปู
อ้าว ให้ลูกแล้วมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
อายุแม่ครู่ครับสิอยู่ได้996 ปีนะครับเด้อ ครับแม่ครู่จะอยู่ได้อายุ996ปีครับผม ครับแล้วก็ปูให้แตงโมนะครับเนาะให้แตงโมครับ90นะครับเด้อ90ครับแล้วก็ค่าปลาทูครับค่าปลาทูค่าเสี่ยเอกเหมาปลาทู น้ำแม่ปัทมาครับก็คือ50นะครับเนาะ50 บาทครับกับพิจารณาดีๆครับสำหรับปูให้แอดยิมนะครับเนาะให้แอดยิมครับว่านนี่ว่าได้แต่เสี่ยเอกว่าท่านยิ้มบ่ได้ว่าท่าน เมื่อนี้เอาไปให้น้ำใสให้ยิ้มว่าท่านว่าปูให้ยิ้ม16ตัวเดียวโอ้โหได้พี่น้องเด้อ16ก็อย่าลืม60พร้อมครับกับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลผู้ให้เสี่ยเอก50ให้แตงโม90ให้แอดยิม16ครับกับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับผมครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ปูก็บอกว่าให้แอดยิม ครับ ครับ16ครับผม ครับค่าน้ำใสว่าท่านว่าให้น้ำใสครับหมู่บ้านให้เสี่ยเอกน้ำตกครับมื้อนี้ให้แอดยิมน้ำใสคือ16ให้เสี่ยเอกคือ50ครับให้แตงโม90ด้วยครับเด้อ ครับผม ครับ กาพิจารณาเบิ่งครับก็อย่าให้แอดยิมบอกคักหลายครับเพราะว่าบางเทื่อมันก็ผิดทั้งช่อง YouTube เนาะครับเนาะครับอันแอดยิมก็ซ้ำคือปูเว้าล่ะครับครับช่วงนั้นมันตรงกับ มี ของรายการใดครับเฮาก็พิจารณาเอาครับผมทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับผม ครับคันมันยิ้มเว้าได้ครับยิ้มก็สิบอกละเอียด ทุกขั้นตอนเลยครับ ครับช่วงบ่ายสามครับบ่ายสามก็กลัวไปแน่เสร็จแล้วครับเฮาก็พิจารณาเอาครับ
ค่ะสำหรับปู่ให้เสี่ยเอก50เนาะค่ะแตงโมก็บ่ได้เขียนลงค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ท่านใดครับ
ค่ะ
ครับบ่ผ่านบ่มักก็ผ่านครับเฮาบ่มักเฮาบ่ต้องมาคอมเมนต์